เราไม่จำเป็นต้องรับผิดชอบด้วยจริยธรรมใดๆ ตรงนี้พลาดไปเลย เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้ชาติหน้าดี มีหรือไม่มีก็ตาม แต่ที่แน่นอนคือชีวิตเป็นเป็นขณะนี้จะต้องรับผิดชอบด้วยมันสมองและมือสองข้างเรา ถ้ามันจะมีชาติหน้ามันจะดีอย่างไร มันก็จะดีไปตั้งแต่วันนี้ ท่านจึงสอนอย่างนั้น เพราะฉะนั้นทานศีล ยังไม่จบท่านก็พรรณนาถึงอานิสงส์ของทานของศีลห้าประการ สุดท้ายก็พรรณนาถึงสวรรค์ ในอานิสงส์ห้าประการของทานของศีล พูดถึงสวรรค์แล้วไม่จบ พวกเราไปจบแค่สวรรค์ ยุให้กันทานหมดแล้วก็จบ ท่านสิบท่านห้าได้เป็นเทวดาบนสันฟ้าย้อนย้อนบางคนโอเวอร์ถึงขนาดว่า โยปุคโลอันว่าปุคละผู้ใดได้สร้างทุง บูชาพระรัตนตรัยในศาสนาตถากาเลยามใดลมพัดทุงนั้นเปื่องปินไปทิศ ตะวันออกเขาผู้นั้นสิได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิราชแลตถากาเลยามใดลมเปื้องปินไป ทางทิศตะวันตกจะได้เกิดเป็นเทวดาบนสวงสวรรค์เทวโลกก็มีแลหวย มือหนึ่งยังมันสิพัดไปใส่แหน่บาทนี่ลมอีพอเอ๋ย จักสิเป็นอย่างแหน่ อันนี้ก็มากจนเกินไป อยากจะให้ชาติหน้าดี ถ้ามันมีจริงก็รับผิดชอบไปตั้งแต่เดี๋ยวนี้ ท่านก็เลยสอนถึงโทษของมัน โทษของสวรรค์ บอกว่าสวรรค์นี้มีโทษมาก มีความ แปรปรวน มีความไม่เที่ยง อัสสาทะรสอร่อยของกามอันเป็นทิพย์นั้นยิ่งกว่าความเป็นมนุษย์ ขนาดเป็นมนุษย์มีผัวมีเมียมีลูกธรรมดาลูกตายเสียผัวเมียตายจากยังคิดถึงกันจนเป็นทุกข์เป็นร้อนจนจะทนไม่ไหว กามอันเป็นทิพย์ยิ่งกว่านี้เมื่อมันแตกสลายพัดพากไปจะมีทุกข์ขนาดไหน ท่านจึงบอกว่ากามนี้มีโทษมาก มีความเอิบอิ่มน้อย มีความทุกข์ มีโทษอันร้อนแรง อยู่ในกามนั้น ท่านก็ตีกามอย่างหนักหน่วงเลยตีสวรรค์ พรรณนาโทษของสวรรค์โอ้ เราอาจจะไม่เคยได้ยินเลย พระพุทธเจ้าพรรณนาถึงอาทีนวกถาพรรณนาโทษของสวรรค์ พูดแล้วเหมือนกับหยาบคายนะ ท่านพูดเป็นภาษาบาลีฟังแล้วไม่หยาบคาย ถ้าเป็นภาษาบ้านเราเนี่ยน่ากลัวที่สุด แล้วก็ไม่อยากฟังเหมือนกับอยากจะปิดหูไว้ หลวงปู่พุทธทาส ท่านทำรูปคนเอามือไหว้แล้วก็เอามือปิดหู สมัยนี้พวกเราเอาแต่ไหว้ท่านว่า พอบอกให้ประพฤติธรรมก็กำหูบ่อยากได้ยิน เพราะอะไร พอพูดถึงเรื่องการประพฤติธรรมชั้นสูงมันต้องข่มใจออกจากกาม คือเนกขัมมะ อย่างที่เราทำอยู่เนี่ย ท่านตีกามนี้อย่างหนักหน่วง ท่านเปรียบเทียบบุคคลผู้บริโภคกามเทวดาที่บริโภคกามมีผัวมีเมียอันเป็นทิพย์ ท่านบอกว่า อัตถิ กังกุรูปมา เปรียบเสมือน ขออภัยแปลตรงๆเปรียบเสมือนสุนัขแทะ กระดูก อร่อยจนเพลีย แต่ก็ไม่เคยอิ่ม กลืนน้ำลายเจ้าของ พันว่า กุกโรอัฐิกังกรูปมาเหมือนสุนัขแทะกระดูกด้วยความหิวโหย นอนตะแคงแหนอยู่หันแล้วกลืนน้ำลายเจ้าของแสบอยู่หัน บ่อิ่มจักเถื่อ บางทีท่านก็เปรียบ เหมือนคบเพลิง เหมือนบุคคลถือหญ้าแห้งเอาไฟจุด แล้วก็ถือส่องในเวลากลางคืนลมก็พัดทวนมา ถ้าจะทิ้งก็กลัวจะไม่มองเห็นอะไรอยู่ในความมืดถ้าจะถือไปมันก็จะไหม้หัวมันร้อน ท่านเรียกว่าตินนุกกูปมาเปรียบเหมือนท่อนหญ้า ที่ถูกไฟที่จับส่อง บางทีท่านเปรียบเหมือนฝันสุปินกูปมา เปรียบเหมือนความฝันสิ่งที่ได้สิ่งที่มีสิ่งที่เป็นไม่ว่าลูกผัวเมียทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทอง เหมือนความฝันอันเจิดจ้าอำไพ พอตื่นขึ้นจากฝันสิ่งที่มีในฝันก็ พังทลายลงไป เรามาอยู่ในโลกนี้ก็ดี สิ่งที่เราได้เรามีเราเป็นอยู่ในขณะนี้เหมือนกับฝัน อีกหน่อยก็จากกันไป เอโกวะมัจโจอัจเจนติเอโกวะชยเตกุเร สัมโภคะปรมาเตวะสัมโภคาสปปานิโน เมื่อเวลาเรามาเราก็มาคนเดียว เมื่อเขามาเขาก็มาคนเดียว เมื่อเขาจะจากไปจากโลกนี้เขาก็ไปคนเดียวไม่ชวนใคร ไม่ได้สั่งได้ลาใคร สัตว์ทั้งหลายมาพบกันชั่วครู่ชั่วยามในโลกนี้ ผูกพันกันชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็จากกันไปเหมือนฝัน เนี่ย ท่านตีโทษของกามโทษของสวรรค์เรียกว่าอาทีนวกถา เยอะถ้าเอามาพรรณนานี่หลายชั่วโมงจะจบ ทีนี้ท่านก็เลยย้อนขึ้นมาอีกพูดถึงสิ่งที่ดีกว่าสวรรค์ คือการข่มใจออกจากกามข่มใจออกจากสวรรค์แม้ไม่อยากออก นี่พวกเรามาจากบ้านจากเรือนเนี่ยไม่อยากมานะเสียดาย กำลังข่มใจออกมาท่านเรียกว่าเนคขมกถา อยู่บ้านป่านนี้อยากกินอะไรก็กินอยากกินร้อนอยากกินเย็นตู้เย็นมี เตาไฟฟ้ามีอาหารอยากจะกินชนิดใด อยากจะนอนขนาดไหนจะตื่นเวลาใดสบายตามใจตามใจอยากฟรีสไตล์นั่นคือตาม กระทำไปตามใจชอบเรียกว่ากามมวตา หมุนไปตามความใคร่อยากของตนเอง แต่มาถึงที่นี่ไม่อยากลุกก็ต้องลุกตีหนึ่งสี่สิบห้าตีหนึ่งห้าสิบระฆังกังวานขึ้นไม่ ไม่ ผู้ที่มีความแกล้วกล้าแล้วทางอินทรีย์ก็ลุกมาก่อน ระฆังมานั่งเป็นแถว บางคนได้ยินเสียงระฆังก็อาจจะยกมือไหว้สาธุโอ้ยจะเป็นพนดีนอนลับๆกระปุกมา ให้ทำความเพียรเนาะ ยอมือขึ้นสาธุจะเป็นมันตีแต่เด็กตีเดินจิบหายไหวปอดตีตายมันยังนอนกำลังนอนแสบนะ มันจะได้เป็นพระอรหันต์มือดีบ่พะวะ ยาก็บ่ได้สูบพะวะ หอนย่ามกินเข่าบาดนี่ โอ้ยกลัวสิเข่าแถว เอามาใส่เนี่ยกินใส่บะสันเอกเลขอยู่ปานหักหมาบาดนี่ กืนน้ำลายอยู่เอื้อเอื้อกอยู่เลี้ยวเบิ่งตะเว้นขึ้นพูน อยู่บ้านนี่กินสามเทื่อแล้ว บัดสิกินกันยังมาบอกมาจมอีกสมากินอยากกินซาเถอะเนาะว่าซั่น แต่บางคนเมื่อพิจารณาไปนี่เห็นธรรมไปด้วยโอ้มันเป็นอย่างนี้ อริยวังสปฏิปทา วง เผ่าพงของพระอริยเจ้าท่านเป็นอยู่อย่างนี้ เป็นอยู่อย่างสลัดออกมีนิสรณปัญญาจริงๆแล้วเราจะกินแค่ไหนมันก็ได้แค่นี้ นี่ผู้ที่มีอินทรีย์มีบารมีแก่แล้วก็ค่อยเป็นอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็เลยสอนเรื่องเนคขมมะ หลังจากเล่าถึงโทษของกามของสวรรค์ก่อนที่จะไปขึ้นสวรรค์ จะไปผูกพันอยู่บนสวรรค์อันเป็นทิพย์ นั้นมาข่มใจออกจากมันเสียเถอะตั้งแต่เดี๋ยวนี้มาลองดู ถ้าข่มใจออกจากกามจากครอบครัวจากเย้าจากเรือนจากรูปจากเสียง จากโภคทรัพย์ได้ในขณะนี้ ก็แน่นอนจะปีกกล้าขาแข็งจะพัฒนาจิตแนวดิ่งไปสู่พระนิพพานโสตปฏิยังคะ ท่านจึงสอนพระสงฆ์ อยู่ในกามสูตร อังคุตตนิกายปัญจกนิบาต หาง่ายๆเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่เจ็ด เปิดไปสองหน้าก็พบแล้ว ท่านเปรียบพระสงฆ์ผู้ชักชวนมวลชนชาวบ้านพหุชน ประพฤติเนคขมะธรรมข่มใจออกจากกาม รู้ทั้งรู้ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายมันไม่ใช่เรื่องสนุกสนาน แต่ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยอนุเคราะห์เขาเหล่านั้น เหมือนพี่เลี้ยงมีความรักมีความทนุถนอมหวงแหนน้องน้อยๆเมื่อน้อง เอากระเบื้องเอาเศษไม้เอาเสี้ยน ใส่เข้าไปในปาก เด็กๆจับอะไรได้มันกิน คนเรานี่สังเกตดูนะตั้งแต่เกิดมาเลย เกิดมาจากท้องแม่กำกำปั้นมาตั้งแต่ในท้อง ห้องแว่แว่กำกำปั้นหน่อยออกมา ทั้งสองกำปั้น ไม่ออกทั้งหลายได้ลูกเคยเบิ่งบ่ จักมีได้เบิ่งว่าซั่น ไม่ออกทางอำเภอเต่างอยข้าเจ็บข้าปวดเพื่อละเบิ่งว่าซั่น ข้าเจ็บข้าปวดบ่ได้เบิ่งแกมันกำหรือมันแบว่าซั่น มันก็แม่นความเล่าอีกล่ะเบ่งตาสวดตาดูนเลือดลังเลือดไหลไผสิมีกระจิตกระใจไปเลี้ยวเบิ่งมันกำมือหรือมันแบ อาตมานี่สังเกตนะ เคยไปดูเพื่อนออกลูกด้วยความจำเป็น น้ำท่วมไปไหนไม่ได้ น้ำท่วมเอารถมาจอดเฮี้ยงกันเป็นเฮือน พาดมาเจ็บท้องออกลูกใส่น้ำท่วมบาดนี้ตาย โตเลยได้เป็นผู้ค้ำหมอกรรมอีก ออกก็ออกผู้หนึ่งให้ในฟาดออกสองคนบาทนี่ หมอได้ออกมาพระสันกำมือจอล่อมาให้แหวแหวมาบาทเนี่ย คล้ายๆกับมันจะพูดว่าเอามาเอามามันสิเอาอะไรก็ไม่รู้ แม่ก็ให้พ่อแม่ได้บาทนี่ ปะโธ่มันทุกข์ปานนี่ตัวเกิดนี่ แม่ก็ทุกข์พ่อแม่ลูกก็ทุกข์พ่อลูกตายตายตาย เป็นตลับตาจือ ใครไม่คอยนี่ไหว หลับทีเดียวเลย บ่มีบ่เอาออกอีกหรอก เกิดมานี่มีกรรม แต่เวลาตายนะ เขาให้ไปล้างหน้าให้ไปล้างมือคนตาย เพื่อจะให้เห็นว่าเวลาตายนี่มันแบมือ มันไม่กำหมายความว่ามันจะไม่เอาอะไรอีก บ่เบิ่งซ้ำ ง่าคู่มูนี่คือกันนะเขาให้ขึ้นไปล้างหน้าก้อนโยมผลเพิ่นเพิ่นเทน้ำใส่ เพิ่นย่านผีหลอกเขานำมามือแรงเฮ้ยย่านเดวะสันเพิ่นว่า เขาต้องการให้เราศึกษาธรรมะ เวลาล้างหน้าดูดีๆมองลงไปสุดแล้วก็จะเห็นมือคนตายนี่แบ ไม่เหมือนมือคนเกิด คล้ายๆกับจะสารภาพจะบอกเราว่าสิ่งที่ฉันได้ฉันมีฉันเป็นในโลก ฉันยืมใช้เพียงชั่วคราว บัดนี้ฉันสารภาพต่อโลกสิ่งนั้นเป็นสมบัติของธรรมชาติเอาคืนไป เซาเซาอย่าเอามาให้ค่อย ยังไปกุมยัดใส่ปากเราอีกขังกระไดพอใหญ่เราตายแล้วบ่เอาหยัง บัดไปเผาบัดไปเคลียร์หาอีกเด้นี่ ให้ข่อยเด้อพ่อใหญ่ข่อยมาไกลก็มูเงินปากเจ้าพระบาเนี่ย คันที่อยากได้ปานนั้นยังบ่เอาแบ่งหาร้อยไปให้เราอมให้จักสิบใบนี่ แต่เราบ่ทันได้ตายพุ่น แล้วก็ปั่นเหล้าอีกคนละห้าใบ ค่าเหล้าอม อันนี้บ่อยากให้เด้ ยามพ่อแม่อยู่ดีมีแห้งแนวกินแซ่บๆสิหามาให้เพิ่นก็บ่เอา หากินใส่แต่ปากเจ้าของกับลูกกับผัวกับเมียหั่น บัดเล่าไข่ใกล้สิตายพุ่นบาดนี่จังไปหาแต่แนวดีๆอีแม่กินแน่อันนี้พอกินแน่ อันยามเราแซ่บเพิ่นบ่เอาไปให้ บัดเล่าข้างเหลืองแล้วเราสิกินอีหยังได้บาดนี่ เพราะฉะนั้นอะไรอร่อยอร่อยคิดถึงพ่อถึงแม่เมื่อยามอยู่เย็นเป็นสุขเรารีบเอาไปให้กิน บัดเราไข่อยู่ห้อง ไอ ซี ยู ผลพันดอกเพิ่นจังหาของไปฝาก ผลไม้เป็นกระเช้ามัดอย่างดีโว้ย คันแม่นเราเว้าเป็นเราก็หาละโยนถิ่มมันเราสิว่า แต่กูอยู่ดีมีแห้งคือบ่หามาให้กินเราสิจมอยู่ได้ข่อยบ่า ทีนี้ เมื่อ มีกรรมแล้วก็มีกิน เด็กโตมานิดหน่อยนี่กิน ไม่มีอะไรกินก็กินกำปั้น โยมผู้หญิงคลอดลูกมาหน่อยหนึ่งก็เลยหาถุงมือมาใส่ให้ลูก มันกินกำปั้น เล็บไม่ตัดก็หยางหนาเจ้าของเอามากิน พระพุทธเจ้าท่านสังเกตละเอียดท่านเลยบอกว่าพี่เลี้ยงที่มีความรัก ทนุถนอม น้องน้อยๆทารกที่ไร้เดียงสา คอยระมัดระวังเอาใจใส่เขาหยิบเขาคว้า เอาเศษไม้เศษกระเบื้องเอาเสี้ยน จับได้อะไรมันก็กิน เมื่อเด็กกินกระเบื้องกินแก้วกินเศษไม้ พี่เลี้ยงผู้เป็นห่วง กลัวว่าลูกกลัวว่าน้องจะเจ็บจะปวด แต่ก็คำนึงถึงความปลอดภัย จึงเอานิ้วชี้แหย่เข้าไปในปาก แล้วนิ้วทั้งสามงอไว้ นิ้วชี้แหย่เข้าไปแล้วเอามืององอ ดึงกระเบื้อง ดึงเศษไม้ออกจากปากของเด็กๆ ออกมาพร้อมกับความเจ็บปวด ออกมาพร้อมกับเลือดติดมาด้วย เพื่อความปลอดภัยของเด็ก ความปลอดภัยของน้อง จึงแลกความเจ็บปวดนั้นไว้ เจ็บก็อย่าอดเอา ฉันใด เธอทั้งหลาย จงไปช่วยอนุเคราะห์พหุชนที่เขากำลังคาบกำลังกิน กำลังกระลืบกึบกึบยังอยู่ในปากในคอนั่นแนวแสบๆ กำลังเมาอยู่ในโภคทรัพย์เมาสมบัติเมาลูกเมาผัวเมาเมีย อาตมาเอิ้นบาดนี่เอิ้น